สวัสดีครับพีพีรถตู้นะครับ เดี๋ยววันนี้พาชมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จด สิบแปด ดีเซล สามพัน เกียร์ธรรมดาครับผม คันนี้แต่งใหม่เต็มลำครับ วี ไอ พี เต็มระบบ แจ่มๆเลยครับ แอร์หลังไมโครบัสนะครับ พี่ๆท่านไหนหาอยู่เข้ามาดูเลยครับผม แม็กยางเบิกใหม่ครับ จัดหนักจัดเต็มครับผม ออปชั่นนี่เน้นๆเลยครับ จอยดอยสิบนิ้วครับ อยากได้เข้ามาดูครับผม เดี๋ยวพาลองขับครับ